คนส่งของมานะครับ ผมจาก Beading Night หรือ Beading Night นี่ผมไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับเต้า จากเชียงใหม่ เนี่ย ตอนนั้นเห็นเขาบอกว่าข้าวสวยมันนอนในบ่อนี้นะครับ มันนอนในบ่อเล็กๆนะครับ ก็เลย Beading Night ก็เลยส่งมาให้นะครับ ดู
อันนี้ของคุณสุปานีม่วงเปีย
อันนี้ของคุณสุปานีม่วงเปลี่ยนนะ
ม่วงเปีย
ม่วงเปีย นะครับ ดูในบ่อบ้าข้าเจ้า อย่ากัด
เอาอย่าทำน้องลูก
ไม่ได้เฮ็ดได้ยหยอกซื้อนี่อยากมุดน้ำมันซื้อ
โอ้ยจะเป็นอย่างนวดน้ำเนาะ
อันนี้เบาะใหม่ครับอันนี้เบาะใหม่เบาะใหม่
โอ้ยคือเล่นมวนเห็นเนาะบัดนี้เนาะ
ชอบเลยเขาบอกว่าเบาะเก่ามันเล็ก <laughs> เบาะเก่ามันเล็กนะครับตอนนี้
โอ้ยนอนด้วยกัน
โอ้นอนด้วยกันเหรอเอานอนด้วยกันเหรออันนั้นได้เบาะใหม่
พูดน่ะดีใจหลาย พูดน่ะพูดน่ะ
อยากได้ กระเจ้าก็เลยใจเอาเบาะใหญ่มาให้กู
เออ
อะไรอะไร
ว่าจะให้พี่บาสนอนอยู่แล้วทำไมเอามานอนก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นของพี่บาสนะ
แต่
ดีใจหลาย
เบาะตรงนี้จริงๆเขาน่าจะส่งให้ข้าวสวยมันบ่แม่ เขาน่าจะส่งให้เขาสวยเพราะว่าข้าวสวยที่ไทยลงไปข้าวสวยมันนอนในเบาะ
ใช่ ของข้าวสวยนะลูกข้าวสวยอาบน้ำยังไม่มา
ข้าวสวยมานอนในเบาะตอนนี้เก่งกับบาสพาข้าวสวยไปอาบน้ำอยู่กำลังมาครับผม
ตุ้มนี่ละเรื่องก่อน
พวกนี้ได้เล่นเบาะก่อนเลยพวกเนี้ย
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยเดี๋ยวข้าวสวยมาแล้ว
ถ้าอยู่น้ำกันนะถ้าอยู่น้ำกันนะ
เดี๋ยวข้าวสวยมาแล้ว
อีนี่บ่ย่อมปะเนี่ย
เฮ้ย
อยู่จังได้บอกกูแม่
คือมันค่ะแค่บัดนี้
บักกะเจ้าลงบ่ได้ตัวใหญ่หลายส่งเบาะใหญ่ปานใดข้อยก็ลงบ่ได้ดอก ทานอนมึงนี่เนาะ
มันซ่อนหลาย
ของข้าวสวยลูกข้าวสวยชอบนอนเบาะข้างนอกลูกจะได้มีที่นอนไงขอบคุณสำหรับคนส่งนะครับ นี่จากนี่จากนี่จากนี่ จากนี่เดี๋ยวผมปิดที่อยู่ไว้ก่อน ปิดที่อยู่ไว้ก่อนบ้านเลขที่นี่ครับจากนี้ครับ
เฮ้ย
บีดิ้งไหนนะครับผมน่าจะไปซื้อจากที่นี่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นร้านหรือเป็นส่งมาให้ถ้า add ไลน์ก็ Beading Night นะครับผม อ่านถูกหรือเปล่าวะ Beading ได้ ชอบไหมลูก ก็น่าจะชอบแหละ ก็น่าจะชอบแหละก็น่าจะชอบแหละ น่าจะชอบแหละครับเบาะใหม่ก็คือเดี๋ยวรอข้าวสวยมาดูก่อนว่า ข้าวสวยจะนอนไหม เดี๋ยวดูอันนี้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 มึนอะไรนิดหน่อยดิ ออกมานี่เลยออกมาดูออกมาเนี่ย เดี๋ยวรอข้าวสวยมาเดี๋ยวรอข้าวสวยมา เดี๋ยวรอข้าวสวยมานะ ป้าจ๋าเดี๋ยวก็สวยดิมากมองนี่มากแม่มาค้ากันหมด เน่เน่เน่หวงเหรอหวงไม่ให้ใครอยู่เลยใช่ไหมเอาเจ้า อย่าหยอกแหง เดี๋ยวรอข้าวสวยมาถึงนะครับเดี๋ยวรอข้าวสวยมาถึงก่อน แล้วข้าวสวยมันจะ เป็นเบาะนี้จะเป็นของใครนะจริงๆเขาน่าจะส่งให้ข้าวสวยเพราะว่าข้าวสวยมันชอบนอนขดในเบาะเล็กๆตรงเนี้ย เจ้า เจ้า เฮ็ดน้องแฮงลูกข้านี่ อันนี้อ้าวชอบมากอ่ะชอบมากอะเบาะใครวะเบาะใครวะ โอ้ย เบาะกูแบง เออ นอนเลยลูกนอนเลย เออนอนเลยไม่ต้องให้มันนอนด้วย ผู้ใดเฮาวะ ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาไปนอนไปนอนเบาะใครไปเบาะใครเบาะใครเบาะใครเบาะหนูใช่ไหมเบาะหนูไปนอนเบาะหนูเบาะหนูขึ้นมา เออเอานอนลงนอนลงนอนลงเออ เอาขอมือขอมือขอมือเอาขอมือขอมือขอมือ เอาขอมือขอมือขอมือเอาขอมือขอมือขอมือเอาขอมือขอมืออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาขอมือขอมือขอมือ เอาขอมือขอมือขอมืออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตื่นใจร้าย อีสวยก็นานมากแต่ว่าอย่ามาแย่งเบาะขึ้น เลิกดื้อเดี๋ยวเรารอสวยก่อนนะเดี๋ยวสวยก็มาละ